คู่จิ้นร้องเฮ้อหลังพอร์ช ศรัณย์ลั่นทำใครเลือดออกก็ขอโทษ เป็นเจ้าพ่อแคปชั่นยืนหนึ่งอีกคนสำหรับหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ ศิริรักษ์ที่ลงภาพแต่ละครั้ง นอกจากจะทำให้สาวๆต้องใจละลายกับหน้าหล่อๆแล้ว ยังต้องมองบนกับแคปชั่นคมเลือดซิบๆทุกทีไป อย่างล่าสุดก็ทำเอาคู่จิ้นอย่างสาวแซมมี่เคาวเวลถึงกับร้องเฮ้อออกมาเพราะเจ้าพ่อแคปชั่นลงข้อความใต้ภาพไว้ว่า ถ้าทำใครเลือดออกก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีหล่อบาดใจ และนอกจากคู่จิ้นอย่างแซมมี่จะเพลียจิตกับแคปชั่นพ่อแล้ว ยังมีชาวเน็ตแห่แซวเพียบเช่น บาดไปแล้วทั้งใจ หุยบาดขนาดนี้ช่วยมาทำแผลให้ด้วยนะคะ กระจกบาดไม่เท่าไหร่ แต่หล่อบาดใจนี่ไม่ไหวนะ หายไปนานแคปชั่นมารัวๆเลยจ้า ไม่เหงาและโคโรนาคือไวรัสแต่น่ารักอะคือเธอ ขอขอบคุณภาพพอร์ช ศรัณย์แซมมี่เคาวเวล ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ